สวัสดีครับ ผมอภิชาติประกันโดนใจครับ มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีเรื่องดีๆมานำเสนอ หรือมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของประกันประเภท 1-5 ก่อนที่เราจะซื้อประกันนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าประกันประเภท 1-5 มีความคุ้มครองอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของความคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องของความคุ้มครองประกันรถยนต์นะครับ มาดูก่อนว่าหน้าตารางกรมธรรม์นะครับ ของประกันรถยนต์จะมีลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตเอาตารางของบริษัทประกันวิริยะมาให้ดูตามตัวอย่างหน้ากรมธรรม์จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่าในหน้าตารางของกรมธรรม์มีอะไรบ้างนะครับ เราจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันครับ มาดูครับ ในส่วนของหน้าตารางก็จะมีแจ้งว่ากรมธรรม์ฉบับนี้เป็นของบริษัทอะไร แล้วกรมธรรม์เลขที่เท่าไหร่ ชื่อผู้เอาประกันคือใคร ตรงนี้เราสามารถดูได้จากหน้าของกรมธรรม์นี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการกรอกข้อมูลผิดหรือไม่ถูกต้องยังไงก็สามารถตรวจสอบจากหน้ากรมธรรม์ได้ ระยะเวลาการประกันภัยนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ และวันที่สิ้นสุดของประกันหมดวันที่เท่าไหร่เราสามารถเลือกได้นะครับวันที่สิ้นสุดของประกันจะอยู่ที่เวลา 16.30 นาฬิกาครับ ของวันที่สิ้นสุดประกัน มาดูในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะมีรหัสที่แจ้งว่ารหัสของรถเราเป็นรหัสแบบไหน ตามตัวอย่างครับ เป็น Honda Civic ก็จะเป็นรถเก๋ง 4 ประตูนะครับ รหัสก็จะเป็น 110 ส่วนเรื่องของรหัสรถยนต์นะครับ เดี๋ยวผมขอติดไว้ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำมาอธิบายเพิ่มเติมครับ ต่อมาครับ เลขทะเบียน เป็นเลขทะเบียนอะไร จังหวัดอะไร เลขตัวถัง ปีและรุ่นรถ ในหน้ากรมธรรม์ก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่องของชื่อรถยนต์รุ่นอะไรนะครับ ก็จะบอกหมดเลยเกี่ยวกับเลขตัวถังเรา และในส่วนต่างๆที่เกี่ยวกับรถเราครับ จะมีข้อมูลตรงส่วนนี้ไว้ให้ตามตารางครับ มาดูต่อครับ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับประกันรถยนต์ตั้งแต่ประเภท 1 จนถึงประเภท 5 มาทำความเข้าใจในตารางส่วนนี้กันต่อครับ ตรงนี้จะเป็นอธิบายเบื้องต้นประกอบไปกับหน้านี้เป็นหน้าที่สำคัญนะครับ เราจะได้เข้าใจว่าประกันประเภท 1 ถึงประเภท 5 มีความคุ้มครองอย่างไรบ้าง มาดูกันครับ ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอก มาดูในช่องตารางตรงส่วนนี้ครับ ความเสียหายต่อชีวิตร่างกาย หรืออนามัยเฉพาะส่วนเกินสูงสุดตามพรบที่ 1 ล้านบาทต่อคน 10 ล้านบาทต่อครั้งครับ 2 ครับ ความเสียหายต่อทรัพย์สิน 5 ล้านบาทต่อครั้ง ข้อที่ 2 ครับ รถยนต์เสียหายสูญหายไฟไหม้ มาดูในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นความรับผิดชอบนะครับ ความเสียหายต่อรถยนต์ตามทุนประกันของเราครับ 300,000 บาท 300,000 บาทต่ออุบัติเหตุ 1 ครั้ง 2 ครับ รถยนต์สูญหายไฟไหม้ ทุนประกันอยู่ที่ 300,000 บาทต่อครั้งครับ เบี้ยประกันนี้นะครับ เป็นประเภทไม่รวมพรบครับ มาดูต่อครับในข้อ 3 ในส่วนนี้ครับจะเป็นความคุ้มครองเกี่ยวกับเอกสารแนบท้าย จะคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุส่วนบุคคล มาดูกันครับ ข้อ 3 อุบัติเหตุส่วนบุคคล เสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพ ผู้ขับขี่ 1 คน 200,000 บาท ผู้โดยสาร 6 คน 200,000 บาท ผู้ขับขี่ 1 คนไม่คุ้มครอง มาดูครับข้อ 4 ค่ารักษาพยาบาล 200,000 บาทต่อคน และข้อ 5 ครับ การประกันตัวผู้ขับขี่ 250,000 บาทต่อครั้งครับ ในส่วนของกรมธรรม์ตรงนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัททำแคมเปญออกมาครับ มาดูหน้าตารางความคุ้มครองกันครับ มาดูกันครับ หน้าตารางความคุ้มครองจะเชื่อมโยงกับในส่วนของเมื่อสักครู่นะครับ ในส่วนข้อ 1 ความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกเห็นไหมครับ 2 ความเสียหายต่อรถยนต์ 3 อุบัติเหตุส่วนบุคคล 4 ค่ารักษาพยาบาล 5 ประกันผู้ขับขี่ มาดูกันต่อครับ ชื่อแผนประกันนะครับจะมีทั้งหมด 5 ประเภทครับ จะมีประเภท 1 ประเภท 2 ประเภท 3 ประเภท 4 ประเภท 5 ประเภท 5 จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทย่อยครับ คือประเภท2บวกและประเภท3บวก มาดูครับประเภท 1 ประเภท 1 ก็จะให้ความคุ้มครองหมดเลยนะครับ ในส่วนของความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอก ทรัพย์สินกับบุคคลภายนอก มีความรับผิดชอบครับ 2 ความเสียหายต่อรถยนต์ สูญหายไฟไหม้ การชน มีความรับผิดชอบ อุบัติเหตุส่วนบุคคลก็มีความรับผิดชอบ ค่ารักษาพยาบาล ประกันผู้ขับขี่ก็มีความรับผิดชอบครับ ถ้าสงสัยนะครับ ก็กลับไปดูข้อมูลก่อนหน้าครับ ที่ผมทำตัวเลขไว้ให้ จะตรงตามนี้ครับ จะได้เข้าใจในเรื่องของความคุ้มครองได้ง่ายมากขึ้น มาดูต่อครับ ประเภท 2 ครับ เช่นกันครับ ความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอก มีความคุ้มครองในเรื่องของอุบัติเหตุ เอาแบบนี้ครับผมจะพูดแบบรวมๆกันว่า ตรงไหนไม่มีความคุ้มครองดีฝ่า คือประเภท 2 มีความคุ้มครองเหมือนประเภท 1 เลยครับ เพียงแต่ว่าในเรื่องของการชนไม่มีความรับผิดชอบ จะได้ง่ายขึ้นและกระทัดรัดมากขึ้นนะครับ ประเภท 3 ครับ ประเภท 3 จะไม่คุ้มครองเกี่ยวกับความเสียหายต่อรถยนต์ ตรงนี้ไม่มีความคุ้มครองนะครับ เบี้ยประกันก็จะถูกลง ประเภท 4 ครับ จะมีความคุ้มครองแค่ความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกก็คือทรัพย์สินและบุคคลที่เกิดอุบัติเหตุครับ มาดูต่อครับ ประเภท 5 เป็นประเภทที่คนนิยมซื้อกันมากครับ เพราะมีความคุ้มครองเหมือนกับประเภท 1 ครับ เพียงแต่ว่าในการชนทุกครั้ง หรืออุบัติเหตุทุกครั้ง ต้องมีคู่กรณีในการเกิดอุบัติเหตุ และคู่กรณีต้องเป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้นครับ2บวกครับ คุ้มครองเหมือนประเภท 1 เลยครับ สามารถเลือกทุนประกันได้ครับ โดยปกติแล้ว2บวกกับ3บวกไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ ประเภท3บวกครับ ในเรื่องของความเสียหายต่อรถยนต์ ตัวสูญหายกับไฟไหม้ไม่คุ้มครองครับ นอกนั้นคุ้มครองตามปกติครับ ถ้าทีมงานหรือเพื่อนๆ หรือว่าลูกค้าที่สงสัยลูกค้าที่ติดปัญหาและสอบถามผมได้ครับ ถ้าดูตามตารางแล้วก็อาจจะเข้าใจเลยนะครับ แต่ถ้าติดปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจยังไง ก็สอบถามผมได้ ตามเบอร์โทรหรือทางลิงก์ไลน์ก็สอบถามได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษาและให้ข้อมูลครับ ครับ ผมอภิชาติประกันโดนใจนะครับ ขออนุญาตฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะพยายามทำคลิปข้อมูลเกี่ยวกับด้านประกันที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เพิ่มเติมให้อีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ